สมาธิ...คือพลังของใจที่แท้จริง พระอาจารย์หลวงพ่อวิริยังค์ สิรินธโร เคยกล่าวไว้ว่า สมาธิไม่ใช่เรื่องของพระ แต่เป็นเรื่องของมนุษย์ทุกคน เป็นสิ่งที่ทำให้ใจสงบ และนำพาชีวิตไปสู่ความสุข เพราะใจของคนเรานั้นเปรียบได้กับน้ำ หากกระเพื่อมอยู่ตลอดเวลา ก็จะมองไม่เห็นเงา แต่หากนิ่งสงบ แม้ดวงดาวก็สะท้อนลงมาได้ สมาธิจึงไม่ใช่การหนีโลก แต่คือการอยู่กับโลกอย่างไม่หวั่นไหว ผู้ที่มีสมาธิย่อมมีพลังใจ มีความแน่วแน่ในทางที่ดี และสามารถผ่านทุกเรื่องในชีวิตด้วยความสงบ สมาธิจึงไม่ใช่เพียงการนั่งหลับตา แต่คือการฝึกใจให้ตั้งมั่น ไม่หวั่นไหวไปกับอารมณ์หรือเสียงภายนอก สมาธิเป็นรากฐานของชีวิต ถ้าสมาธิดี ชีวิตก็ดีตาม จงฝึกสมาธิเพื่อให้ใจนิ่ง เมื่อใจนิ่ง ปัญญาจึงเกิด และเมื่อมีปัญญาทุกปัญหาก็กลายเป็นทางผ่าน เพราะใจสงบคือบ้านที่แท้จริงของความสุข พระอาจารย์หลวงพ่อเมตตาแนะนำสำหรับเราผู้ใช้ชีวิตประกอบการงานต่างๆ ขอเพียงท่านทำสมาธิ 5 นาที ก่อนเริ่มงานเช้า กลางวัน เย็น เพียงตั้งมั่นอยู่ชั่วขณะจิต ก็จะเกิดประโยชน์อย่างล้นหลามในชีวิตประจำวันของท่าน อยากให้ทุกท่านลองทำสมาธิ เริ่มจากสักเล็กน้อย แล้วสั่งสมไปเรื่อยๆ แล้วท่านจะเห็นประโยชน์จากการสงบใจ ท่านจะรู้ซึ้งในคำว่า สมาธิเป็นเรื่องของทุกคน และสมาธิไม่ใช่เรื่องไกลตัว หากแต่อยู่ในชีวิตประจำวันของท่าน ต่อจากนี้ขอเชิญทุกท่านหลับตา ทำสมาธิสัก 5 นาที จะใช้แนวทางใดก็สุดแล้วแต่ตามที่ท่านเห็นสมควร จะสังเกตลมหายใจเข้า ออก หรือจะบริกรรมคำใดตามที่ท่านถนัด ก็สามารถทำได้ทั้งหมด จนกว่าเสียงระฆังจะดังขึ้น ครบ 5 นาทีแล้ว ขอให้ทุกท่านลืมตา และขอบคุณทุกท่านที่ร่วมกันทำสมาธิในวันนี้ กราบนมัสการพระอาจารย์หลวงพ่อวิริยังค์ สิรินธโร